สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการภาษาเกมวันละคำรายการที่จะนำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากเกมสำหรับวันนี้ได้นำคำศัพท์มาจากเกม Portal 2 ซึ่งเป็นเกมของ Valve Corporation คำศัพท์นี้คือคำว่า protocol protocol
Once testing starts, I'm required by protocol to keep interaction with you to a minimum. Luckily, we haven't started testing yet. This will be our only chance to talk.
คำนี้ถ้าแยกออกเป็นความหมายหลักๆที่เราเห็นกันน่าจะเป็น3ความหมายได้นะ ความหมายที่1ก็คือ เป็นระเบียบการหรือระเบียบพิธีที่ว่าไว้เป็นกฎเกณฑ์ที่ถูกบังคับไว้ในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นระเบียบการในการประชุมซึ่งนั่นก็จะเป็นความหมายที่อยู่ในเกมนี้ด้วยนะครับแต่ว่าดูความหมายอื่นด้วยดีกว่าเนาะความหมายที่2ครับจะเป็นเกี่ยวกับข้อตกลงระหว่างประเทศที่ทำเริ่มแรกขึ้นมานะครับก่อนที่จะพัฒนาต่อไปเป็นอนุสัญญาหรือสนธิสัญญาอะไรพวกนั้นนะครับหรืออาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือมีสนธิสัญญาอะไรพวกนี้อยู่แล้ว และมีการตกลงอะไรเพิ่มเติมก็จะแยกออกมาเป็น protocol เหมือนกันนะครับอันนั้นจะเกี่ยวกับความร่วมมือความตกลงกันระหว่างประเทศนะครับความหมายที่3น่าจะเจอกันอยู่แล้วถ้าเกิดเราใช้คอมหรือเล่นเกมเราน่าจะรู้จักคำว่า IP ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับย่อมาจาก Internet Protocol นั่นเองก็คือเป็น protocol ในอินเทอร์เน็ตเป็นกฎข้อบังคับข้อตกลงที่ถูกบังคับไว้ว่าในการสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์จะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นตัวตนนี้จะรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นตัวตนแบบไหนก็คือกำหนดชุดตัวเลขลงไปนะครับก็คือเป็น IP เรานั่นแหละนะครับนอกจากนี้นะครับพวก HTTP FTP อะไรพวกนี้ก็รวมอยู่ด้วยนะพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับกำหนดระเบียบวิธีการในการสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์ขึ้นมานั่นเองนะครับตกลงกันว่าแบบนี้แปลว่าอะไรแบบนั้นแปลว่าอะไรนะทีนี้มาดูตัวอย่างในเกมกันบ้างเขาบอกว่าอะไรครับ GLaDOS บอกว่าพอเริ่มการทดลองขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็จะถูกบังคับด้วยกฎระเบียบนะว่าด้วยเรื่องของการทดลองนะครับว่าจะต้องมีการสื่อสารระหว่างผู้ที่มาทำการทดลองกับผู้ที่ควบคุมการทดลองจะต้องอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดก็คืออย่าคุยกันเยอะเดี๋ยวมันจะมีผลต่อการทดลองนะครับแล้วก็โชคดีที่การทดลองยังไม่ได้เริ่มขึ้นเลยเป็นโอกาสเดียวในการพูดคุยกันของเรานะครับ โอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ